สวัสดีนะครับ สำหรับ Twinmotion Tips ในคราวนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ Interface ของ Twinmotion กันนะครับ เริ่มต้นเรื่องแรกก็คือเรื่องของพวก Visual Helper ทั้งหลายแหละ อย่างสังเกตตรงนี้เรื่อง Light Source อันนี้นะครับ Light Source Decal เนี่ยเขาจะมีไอคอนตัวนี้เพื่อเป็นตัว reference สำหรับในการที่เราจะ select หรือจะ transform มันอะไรก็แล้วแต่นะครับบางครั้งถ้าเกิดว่าพวก Visual Helper นี่มันเยอะนะครับ มี Light Source เยอะๆเนี่ยมันจะเกะกะในหน้าจอมาก เราสามารถจะปิดมันชั่วคราวโดยการกดคีย์บอร์ด G นะครับ พอเรากดตัว G ลงไปเนี่ยมันก็จะซ่อนไป กดตัว G อีกทีก็จะกลับมา เพราะฉะนั้นในขณะที่เรากำลัง edit scene เราสามารถจะใช้ toggle G ตัวนี้ช่วยในการสลับไปมาของการแสดง Visual Helper ได้นะครับ เรื่องถัดไปคือการจัดการกับ scene graph นะครับ ในขณะที่เราใส่ Object ไปเยอะๆเนี่ย เราสังเกตดู scene graph มันจะเริ่มยาว นะครับ เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยวิธีง่ายสุดก็คือจัดรวบรวมมันให้อยู่ในกลุ่ม ผมยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ผมมี Spotlight อยู่จำนวนนึงนะครับ ใน Spotlight จำนวนนี้ผมต้องการให้มันไปอยู่ในกลุ่มก้อนเดียวกันเพื่อบริหารจัดการหรือให้ Scene Graph มันสั้น นะครับ วิธีการก็คือเราจะเริ่มต้นไปที่ตอนบนสุดก่อนนะครับของ Scene Graph นะครับ หรือในกรณีเนื่องจากผม import มาจาก Revit file นะครับ มันก็จะมีจาก Scene Graph เนี่ยมันก็จะมี hierarchy เป็นตามนี้ คืออันนี้ตัวที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ ตัวโมเดล ทีนี้อันนี้ผมใส่เข้าไปเพิ่มเติมคือพวก Light Source กับพวกต้นไม้นะครับ ในกรณีนี้เราก็คลิกขวาที่ Scene Graph นะครับเสร็จแล้วมันจะมีรายการชื่อว่า Create Sub Container นะครับ เราก็คลิก Create Sub Container นะครับเขาจะสร้าง Sub Folder คล้ายๆเป็น ที่เก็บข้อมูลย่อยเหมือนเราทำในไฟล์ Explorer นั่นแหละ สมมติผมต้องการตั้งชื่อนี้ว่าเป็น Light นะครับ เอากลุ่มของ Light มาใส่ เสร็จแล้วหลังจากนั้นผมก็เลือกกลุ่มที่เป็น Light Source ทั้งหมดนะครับ แล้วผม drag มา drop ที่ Light ตอนนี้จะสังเกตเห็นข้อมูลนี้จะเข้าไปอยู่นี้ เพราะฉะนั้นเวลาผมปิดลงไปเนี่ย นะครับ ตัว list ตัวนี้มันจะสั้นลง นะครับ เหลือเฉพาะกลุ่มที่เราต้องการนะครับ ในขณะเดียวกันต้นไม้เหมือนกัน สมมติตรงนี้ผมรู้ว่านี่คือต้นไม้ทั้งหมดที่ผมใช้ นะครับ เสร็จแล้วผมต้องการเอาไปอยู่ในกลุ่มของต้นไม้ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ คลิกขวาที่ Scene Graph Create Sub Container นะครับส่วนนี้ผมตั้งชื่อว่า ตัว Vegetation แล้วกัน เสร็จแล้วผมเอาต้นไม้ทั้งหมดนะครับที่ผมทำไว้ drag มา drop ที่ vegetation คราวนี้ก็เข้าไปอยู่นี้ เพราะฉะนั้นเวลาผมย่อมันลงไป จะสังเกตเห็นว่ามันก็ น้อยลงนะครับ สั้นลง ในขณะเดียวกันเนี่ย ผมยังคงสามารถที่จะเปิดปิดทั้งกลุ่มเห็นไหมฮะ เปิดปิดทั้งกลุ่ม เพราะในกรณีของ Light Source เราอาจจะใช้ส่วนในกรณีที่ทำให้กลุ่มนั้นมันไฟเปิดหรือไฟปิด เพราะว่าเวลาเราปิด ตัว eyeball ตรงนี้นะครับ มันจะเท่ากับการปิดการทำงานของอย่างเช่นกรณีของ Light Source จะเห็นว่าบริเวณนี้นะครับ ผมปิดการทำงานและเปิดการทำงานได้นะครับ อันนี้ก็คือการจัดระเบียบของ คอนเทนเนอร์นะครับ เรื่องถัดไปคือเรื่องของ full screen บางครั้งในขณะที่เรากำลังทำงานอยู่ตอนนี้เราจะพบว่า หน้าจอเมนูต่างๆเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเมนูด้านล่าง เมนูของ Library หรือเมนูของ Scene Graph อะไรมัน ค่อนข้างจะใช้พื้นที่เยอะ เราสามารถที่จะ toggle เป็น full screen ได้นะครับ วิธีการก็คือคลิกที่ไอคอนรูปสี่เหลี่ยมตรงบริเวณนี้นะครับ ด้านบนขวาเนี่ยนะครับ เวลาเราคลิกลงไปเสร็จ เขาจะ toggle เป็น full screen นะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเราจะกลับไปแล้วก็คลิกที่เดิมทีหนึ่งไอคอนเดิมนะครับ ก็กลับไปสวิตช์กลับไปกลับมา ระหว่างการทำ full screen หรือการทำที่มันมีเมนูปกติ นะครับ แต่ในขณะที่เราอยู่ที่ full screen เราก็ยังคงทำการแก้ไขข้อมูลได้เหมือนเดิมนะครับ เราทำอะไรได้บ้าง ผมยกตัวอย่างเช่น เราก็ใช้ Gizmo หรือไอคอนตัวนี้เป็นหลัก ผมจะลองดูง่ายๆอย่างนี้ เพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมจะลองเอา Object ง่ายๆมาใส่สักนิดหนึ่ง box สัก 1 เมตรมาใส่ตรงนี้แล้วกัน โอเคนะครับ โอเค ผมจะลองประมาณนี้ก่อนนะครับ box 1 เมตรมาใส่ นี้ในขณะเดียวกันผมจะสวิตช์ไปที่ full screen นะครับ ในขณะที่อยู่ที่ full screen ผมคลิกที่ Object มันยังคงมี Gizmo icon ซึ่งสามารถจะใช้ในการขยับตัว rotate หรืออะไรก็แล้วแต่ได้เหมือนเดิมนะครับเห็นนะฮะผมสามารถจะดึงได้นะครับ เรายังคงสามารถจะใช้ Shift คลิกเพื่อย้าย Object ได้ อย่างเช่นกรณีที่ผมเลือกตัวนี้นะครับ แล้วผมอยากจะย้ายมาอยู่ตรงนี้ ผมสามารถจะกดปุ่ม Shift ที่คีย์บอร์ด แล้วกดคลิกเพื่อจะย้าย Object ไปจุดที่ต้องการนะครับ ได้เหมือนเดิมเห็นไหมฮะ อันนี้ก็ช่วยให้การย้าย Object ง่ายขึ้นนะครับ ผมยังคงสามารถจะใช้เดี๋ยวผม Shift คลิกมาตรงนี้ก่อน เราสามารถจะใช้ Shift แล้วก็ drag ที่ Gizmo ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะทำการ Copy ได้เหมือนเดิมนะครับ เช่นผมเริ่มมาที่ไอคอน แกน Y ตรงนี้นะครับ กด Shift แล้วลากไป นะครับ มันก็จะเป็นการ Copy เหมือนกัน ส่วนจะเป็น Instant หรือเป็น Copy นี่ก็ว่าไปนะครับ เรายังคงลบ Object ได้เหมือนปกติโดยการคลิกไปที่ Object นั้นๆ แล้วกด Delete ที่คีย์บอร์ดนะครับมันในขณะที่อยู่ใน Full Screen Mode เราก็ Edit ได้ระดับหนึ่งนะครับ แล้วก็ Toggle กลับไปกลับมา แล้วแต่ ความถนัดในตอนนั้นนะครับ อันนี้ก็คงช่วยให้การทำงานบน Twinmotion มันดูคล่องตัวขึ้นนะครับสำหรับทิปในคราวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในทิปถัดไป สวัสดีนะครับ